บาปกะซ่างมันบ่พอตาย
กินดีได้ กินดีดอกกินได้
ย้อนมักเมียคนดอกเด้ข่อยว่า อ้ายรอหนีผัวมาเด้อ บัดยามเขาเผลอจังไหลมาเด้อ อ้ายสิอดเอาดอก อย่าถิ่มให้คิดฮอดหลาย
กล้องโคตรแสง
สิท่าสิคอย บ่ถอยเดินหน้าต่อไป อุกเด้อำนำหัวใจ สิล้มสิตาย คือฮอดหลายแสบเขา
บอกว่าไก่เขาเนี่ย บอกว่าไก่เขาเนี่ย
เอาฮอนี่ว่าแล้วคืน คืน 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 คืน
เอาตรงนี้เอา
ไหว ไหววะ
วันนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้ก็ปากเลย
ไหววะ
แสดงว่าปากด้วย แล้วก็แซว
เอาจะเบรกไว้นะ
ยังไม่เสียแล้ว หัวอยู่ถามเขาว่าปาก ว่าปาก เมื่อไหร่วะ ไม่แก่เนี่ย นับแปด นับแปด
นับประมาณแปดละมวยอะ
มันมีหรือนับเจ็ด
ระวังนี่ระวังนะ
มันต้องเสียแล้ว ใจสูงด้วย ไม่ได้แจกคุณน้องเดียว
นี่วันน้ำละ
เอามา
มาพอดีปะเนี่ย ห้ามความเนอะ ต่อขาของลมเนอะ
จะความก็ว่าความ
เพียงครั้งเดียวเพียงแต่นั้น เก็บไปฝันถึงเธออยู่เสมอ เมตตาจะสงสารเธอ ที่จงเธอน้ำตาขุดไป มอง
เห็นตามลายสิครับ นัวดี ผมไม่ได้เนี่ย เขาเฮ็ดจางเนี่ย
เออ ไว้มาเลย คนโทรหาก็อยากรับหรอก สองตอนพอแล้ว อ้าว จบ
ตอนใหญ่ใหญ่เนี่ย
เออ ตอนนี้พอแล้ว หมด
อันนี้ 70 บาท
เออ